ก็พวกเราสวัสดีนะครับน้องๆอันนี้อันนี้เรามาจากเพจอะไรเนี่ย ดูจากเพจทหารพาติวมาใช่ไหมอ่าโอเคนะ ก็เพจนี้นะครับก็ทำจากพี่จปรนะก็คิดว่าความมุ่งหมายเขาก็คืออ่าให้พวกเราแหละได้มีกำลังมีพลังหรือใครที่อยากเข้าเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยนะครับก็จะดูจากเพจพี่เขาแล้วพี่เขาจะมีอะไรแนะนำนะแล้วก็มีการติวการอะไรด้วยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้คนที่ติวเนี่ยได้เปรียบนะเพราะว่าถ้าคุณไม่ติวเนี่ยคุณก็จะหลงไปกับไอ้พวกมือถืออะไรมันเยอะมันแวบไปง่ายมาก นะก็มาติวนั่นแหละดีแล้วใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์นะครับ เด็กรุ่นใหม่นะรู้จักปรับตัวและใช้ชีวิตเหมือนเด็กรุ่นใหม่ผสมกับเด็กรุ่นเก่าด้วยนะครับอ่ะทีนี้ วิชาคณิตศาสตร์ม สี่ สายวิทยาศาสตร์เราเนี่ยนะครับก็ เดี๋ยวสักพักครูจะปริ้นกระดาษให้เรานะว่ามันมีเนื้อหาอะไรโอ้มันมีหลายตัวนะมีเรื่องเซตใช่ไหม เซตนะการให้เหตุผลฟังก์ชันอัตราส่วนตรีโกณตรรกศาสตร์จำนวนจริงเรขาคณิตวิเคราะห์ฟังก์ชันนะครับนะก็เป็นฟังก์ชันแบบลึกหน่อยนะครับแล้วก็มีไม่แน่ใจว่าตัวใหม่นี้มันจะมีเมทริกไหมนะครับ ก็ขอให้น้องๆก็ลองดูแล้วกันเพราะว่าหลักสูตรใหม่เนี่ยบางโรงเรียนก็เปลี่ยนไปแล้ว นะพอจะทราบไหมเนี่ย ของเราเปลี่ยนหรือยังหลักสูตรใหม่โรงเรียนใช้หลักสูตรใหม่ไหมม สี่ ม สี่ มันจะมี log expo ป่ะ มีป่ะ เรียนหนังสือป่ะเนี่ย รอเล่นนะอ่ะโอเคเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราวุ่นวายไปหมดมันจะมีปัญหากับพวกพวกเราที่สอบเข้านี่แหละนะครับเพราะทางครูก็วุ่นวายอยู่นะอ่ะทีนี้เริ่มต้นก่อนเลยนะครับผมเห็นแล้วเริ่มต้นจากผ้าตัดกลวยรู้ไหมให้เดาว่าทำไมมันเริ่มจากผ้าตัดกลวย ที่เรียนมาเป็นไงผ้าตัดกลวยเนื้อหามันเยอะนึกออกไหมครับและหลายๆคนเนี่ยวาดรูปไม่ค่อยจะได้นะครับบอกเลยว่าเวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย อย่าคิดเยอะเกินไป นะครับแล้วยิ่งจะสอบเข้าเตรียมทหารอยู่แล้วด้วยเนี่ยก็พยายามใช้ไหวพริบเชาวน์ปัญญาลองสังเกตลองอะไรนิดนึงนะครับอ่ะนะ ลอง อ่าผ้าตัดกลวยมีมันมีเรื่องสำคัญอะไรบ้างนะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะ วงอะไรนะ วงกลม แล้วก็อะไรอีก วงรีอ่า แล้วมีอะไรอีก
พาราโบลา
เออพาราโบลาก็มีอะไรอีก
ไฮเปอร์
อ่าไฮเปอร์โบลา ถูกไหมก็จะมีอยู่สามตัวหลักๆถูกป่ะ นะครับ แล้วก็ถ้าเราแตกแขนงออกไปก็จะเห็นว่าถ้าเราคิดนอกกรอบเราต้องหัดคิดนอกกรอบเฮ้ยวงรีเนี่ยอันนี้ภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าไข่ตั้งหรือไข่นอนนะอันนี้ลองเดาพูดออกมาเลยดูจากภาพ มันไข่นอนหรือไข่ตั้งเนี่ย มันน่าจะนอนถูกป่ะเออมันน่าจะเป็นไข่นอนนึกออกไหมอ่าเพราะฉะนั้นมีไข่ตั้งกับไข่นอนวงกลมไม่ต้องพูดถึงมันจะมีรัศมีเท่ากันนะครับพาราโบลาลองเดาดูซิตอนนี้ครูแกล้งวาดรูปเดียวลองคิดนอกกรอบไปครับพาราโบลามีได้กี่แบบครับอันนี้เขาเรียกว่าพาราโบลาหงายหรือคว่ำ
อ่า
หงายอ่าแล้วถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันก็เดาได้ง่ายๆนึกออกป่ะเห็นไหมได้ความรู้มาสองสามเรื่องแล้วโดยที่ไม่ต้องเรียนเลยนะครับพอหงายหรือคว่ำปุ๊บพอมันเป็นอย่างนี้เป็นยังไงเขาเรียกว่าพาราโบลาเป็นยังไง
อืม
อ่าตะแคงใช่ไหม
จ้าครับเดี๋ยวผมไปปริ้นให้นะครับ
ได้ครับ
อยู่ใน
ได้ครับ
อ่าผมมีแฟลชไดรฟ์ครับ
อ่ะ เกิดอะไรมี ไวรัสมีเปล่า
อ๋อไม่มีครับ
อ้าวอยากได้แบบมีไฟไวรัสด้วยได้ไหม อ่าโอเคนะครับ อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเจอไอ้นี่เป็นไอ้นี่ของโรงเรียนเลยเลยเว้ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรของโรงเรียนวะเดี๋ยวก่อนเซิร์ฟเป็น
แบบการสอนเนี้ยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ตัวแอนตี้ไวรัสอะ
อ๋อครับ
น่าจะโอเคหน่อย
ครับ ปริ้นชุดเดียวใช่ไหมครับหรือว่ามีแจกน้อง
อ่ะชุดเดียวพอ มีไม่เยอะแค่แค่แผ่นเดียวจะบอกให้หลักสูตรแล้วเขาก็เรียนไปเขาก็ติ๊กไงเก็บไว้ที่เราด้วยก็ได้จะได้รู้ว่าอะไรสอนไปบ้างแล้ว
ๆครับ
นะครับ อ่ะพิมพ์แผ่นเดียวจ้ะขอบคุณครับมีไม่เยอะมีไม่เยอะ เอาละครับเห็นไหมทีนี้มันก็มีคำหลายๆคำนะครับอันนี้อาจจะมีคำพูดว่าเปิดบนเปิดล่างเปิดซ้ายเปิดขวาลองมาเดากันครับว่ามันจะเป็นว่าไอ้คำนี้เขาเรียกว่าเปิดแบบไหน เห็นไหม ไม่ต้องให้อาจารย์เขายัดอะไรใส่หัวเราเดาได้นี่มันเปิดบน ได้ไหมได้ไปแล้วเปิดบน บางคนเรียกพาราโบลาหงายก็ช่างหัวมันเถอะ ภาษาเดียวกันอย่าไปทะเลาะกันว่าเปิดบนเปิดล่างหงายคว่ำไม่เอานะครับนะอันนี้อ่าโอเค นะพาราโบลาอันนี้คือ ไฮเปอร์โบลา นะครับไฮเปอร์โบลาก็จะมีไฮเปอร์โบลาแบบบางคนก็เรียกว่าเปิดข้างบางคนก็เรียกว่าตะแคง ก็สุดแล้วแต่นะครับ อ่าโอเคเรามาดูกันนะอันนี้สมการพื้นฐานนะพอจำได้ไหม นิดนึงก่อนจะไปโจทย์จะต้องพูดถึงไอ้เรื่องพื้นฐานพวกนี้นิดนึงวงกลมสมการวงกลมว่าไงครับ สมการวงกลม นะครับอ่าแบบพื้นฐานเลยคือจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด ศูนย์ศูนย์ อืม วงกลมสมการว่าไง x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่ากับรัศมียกกำลังสองถูกไหมอ่ะก็เช่นอะไร นะครับนิดนึงนิดนึงนะ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้านี่แสดงว่าวงกลมรัศมีกี่หน่วย ห้าหน่วยคิดนอกกรอบครับคิดนอกกรอบ นี่คือโจทย์ที่เราเรียนในโรงเรียนถ้าเป็นข้อสอบบางทีเขาไม่ให้มาแบบนี้หรอกครับ เขาอาจจะแสบซวงกว่านั้นอีกคือแกล้งคุณ นี่คือข้อสอบนะครับไม่ใช่ข้อสอบหรอกคือเป็นอีกรูปหนึ่ง ไอ้พวกซื่อบื้อมากๆก็จะอย่าเรียกว่าซื่อบื้อเลยเรียกว่าซื่อดีกว่าบางคนบอกว่าอาจารย์ครับอันนี้มันสมการวงรีครับผมเคยเรียนว่าวงรีฝั่งนี้จะเป็นเลขอะไร อืม เห็นป่ะคิดนอกกรอบครับยี่สิบห้ามันมันไปได้นี่หว่า เห็นไหมเพราะฉะนั้นเจอโจทย์ก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องไปไปอะไรมากก็ดูปุ๊บอ่าโอเค ประเด็นหลักจะดูว่าเป็นวงกลมหรือวงรีดูที่ไหนลองเดาดิ วงรี อันนี้จุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์เหมือนกันนะ x กำลังสองบวก y กำลังสอง อืม เลขเหมือนกันเลย นี่เคาะนิ้วเหมือนกันพร้อมกันเป๊ะต่างกันตรงไหนวงรีกับวงกลม วงกลมอันนี้เป็นไงกัน เท่ากัน เท่ากัน ใช่เปล่า นะครับอ้าวเชิญลูกเชิญ
มามาครบแล้วเดี๋ยวอ่าน้องเข้าไปนั่งนู่นเลยสองที่นู่น
อ่ามาครบ มาครบแต่มาครับอย่างนี้ป่ะยุคนี้ต้องเป็นแบบนี้ อ่ะโอเคดีมากอ่ะหยิบชีทขึ้นมา มอะไรกัน
มสี่ครับ
มสี่ทั้งคู่อ่ะโอเคมสี่มห้าใครได้เปรียบเสียเปรียบไหมผมบอกเลย ได้เปรียบเสียเปรียบเป็นคนละอย่างมห้าจะได้เปรียบตรงที่ว่าพอคุณเรียนปุ๊บคุณจะเฮ้ยมันเคยผ่านมาแล้วเว้ย แต่ความสดคุณจะสู้มสี่เขาไม่ได้มสี่จะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนึกออกป่ะอ่าแต่ณเวลาที่ถึงเส้นชัยเนี่ย มันมันอาจจะวิ่งแบบสลับกันได้แต่พอถึงเส้นชัยพร้อมกันได้ไม่ใช่ปัญหานะ โอเคไหม อันนี้ชัดอยู่ไหมครับได้อยู่นะอ่ะโอเคนะนี่ก็เป็นเบื้องต้นนักเรียนคือเราไม่ได้เรียนเต็มเต็มหลักสูตรมาในโรงเรียนหรอกนี่มันคือการติวผมแค่จะบอกว่าเวลาดูข้อสอบเนี่ยหรือมองภาพไม่ออกนี่เขาหลอกมานี่แม่งก็วงรีนี่แม่งก็วงกลมเช่นอะไร เช่นอ้าว x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ส่วนด้วยสิบหกส่วนด้วยแปดคุณว่าอันนี้เป็นวงเออเอาเลขง่ายๆ น้องที่เพิ่งมานะนี่เราเริ่มต้นที่ผ้าตัดกลวยเลยนะอ่าตามชีทที่อ่าพี่ วีรพลก็ให้มานะครับ อ่ะลองมาเดากันตอนนี้เรากำลังสอนวิธีการเดาจากข้อสอบอย่าไปจำในหนังสือมากแม่ง นะครับ เนี่ยวงรีแน่เฮ้ยเป็นเปลี่ยนวงรีเพราะตัวหาร x กับ y มันไม่เท่ากัน นึกออกปะอืม นี่เป็นวงรีตามแกนไหน
แกน x
ดูมาช้าแล้วก็ยังตอบแบบนี้อีก แกนอะไร แกน x ก็ถูกแล้ว แค่ถามว่ามึงมั่นใจมั่นใจหน่อยโดนหลอกบ่อยนะครับผมก็ชอบหลอกก็ระวังนะบางทีแบบเฮ้ยดูมึงตอบดิถูกนะบางทีนะ มั่นใจครับนักเรียนต้องบอกอย่างนี้อาจารย์ครับผมว่ามันถูกครับเพราะไม่ใช่แบบ ผิดเปล่าวะกูไม่เอานะมาเออ เมื่อกี้โดนหลอกไปหลายดอกแล้วโอเคนะครับอันนี้คือวงรีตามแกน x สมมุติคนไม่เคยเรียนหนังสือมาคุณรู้ไหมว่ามันรีตามแกน x เพราะอะไร
เอ็กอยู่ เองเนาะ
x อยู่ไหน
เข้ามา
อ่ะกูเขียน x ข้างหลังบ้างอ่ะ x ข้างหน้าใช่ไหม อ้าว อ้าว รีตามแกนอะไร
แกน แกน x วะ แกน x
วิชาเลขอย่าไปหลงคนดิอะไรอยู่หน้าอยู่หลัง รีตามแกน x เหมือนเดิมเหตุผลอ่ะลองเดาถ้าคุณจะสอบเข้าเตรียมทหารคุณต้องใช้สมองสุดๆเลยคิดเอ๊ะไอ้ที่มันรีตามแกนไหนวะดู x ยกกำลังสองร้อยสิบหกเนี่ย x ต้องเป็นเลขอะไร
สี่
อืม เดี๋ยวคุณจะรู้เลยว่ามันรีตามแกนไหน x ต้องเป็นเท่าไหร่
สิบ
x ต้องใช้เยอะอะ ไม่ต้องขยายเพราะมันจะต้องยกกำลังสองก็ได้แล้วมันจะหารกันเหลือหนึ่งไอ้นี่เป็นศูนย์ นี่คือวิธีการเดา เห็นยัง เนี่ย x ใช้เป็นเลขสิบนะเว้ย x กำลังสองอ่ะแล้วถึงจะได้หนึ่งร้อยอ่ะแล้วร้อยหารร้อยได้หนึ่งอ่ะ แล้วถ้า x เป็นศูนย์อ่ะ y เป็นเลขอะไร
สาม
ใช่ y ก็ แต่ x นะ <laughs> เหรอวะคืออ่านี่คือการเดาแต่เด็กบางคนเขาจำแบบนี้ใต้ x เป็นเลขมากก็รีตามแกน x นี่เหรอป่ะ ก็แล้วแต่จะจำแต่ผมบอกบอกไว้เผื่อไว้ว่าคุณช็อตในห้องสอบ นึกไม่ออกเรียนมา นึกออกไหม อ่าวิธีการจะสอบเข้าเตรียมทหารต้องเป็นแนวนี้ครับ คิดทุกอย่างที่ทำให้สอบได้แต่ไม่ใช่มองคนข้างๆคิดจากหลักการของมัน อ่าโอเคนะ มีคำถามอะไรไหม ไม่น่าจะต้องถามนะเสียเวลานะอ่ะโอเค ครับไอ้นี่ที่เป็นวงกลมเพราะอะไร มันเท่ากันใช่ป่ะ แล้ววิธีการเดาจะรู้ได้ไงว่าอะไรกับวงกลมเส้นโค้งเส้นตรงอ่า จะสอบแล้วต้องรู้เยอะๆ ดูนะครับถ้าเส้นตรงจะเป็นแนวนี้ครับ ถ้าเป็นเส้นตรง อะไรก็ไม่รู้ เป็น x เฉยๆ y เฉยๆ เรียบๆนิ่งๆจะเป็นเส้นตรง แต่ถ้ามีการยกกำลังขึ้นมาตัวหนึ่งมันจะเริ่มงอทันที แงบนึกออกป่ะ ง่ายไหมคณิตศาสตร์ง่ายไหม อะ ง่ายไหม แต่ว่าไม่ง่ายเนาะ <laughs> อ้าวโอเคอะไรไม่เอาผมเขียนมั่วๆเอา มันจะเริ่มงอขึ้นมาครับคุณว่ามันคือกราฟอะไร
พาราโบลา
เยี่ยมจากเส้นตรงมันงอขึ้นมานิดนึงมันต้องเป็นพาราโบลา เริ่มเดาได้เนี่ยแล้วถ้ามันเป็นแนวนี้อะ มันไม่มีในระบบหรอกครับแต่ผมจะให้คุณดูว่ามันมันจะเดายังไงนี่มันกราฟแบบไหน คุณเดาเลย x ก็งอ y ก็งอมันมาหน้าเป็นวงรีหรือไม่ก็วงกลมหรือไม่ก็เป็น
ไฮเปอร์
คือคือมันจะงอทั้งหมดอะนึกออกปะ นึกออกไหมเออนะครับแล้ววิธีการเดาก็ก็ดูได้อันนี้ตัวเดียวนะ อืม โอเคป่ะ อ่ะเวลาเจอโจทย์ก็ว่ากันไปนะครับ แต่เอาเมาส์มาลบซะแล้วนะ อ่ะได้นะ อันนี้ยังไม่ได้ไปข้อแรกเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนิดนึง อันนี้เอายี่สิบห้าคูณตลอดได้สมการนี้ใช่ไหม อ่ะ ทำกลับไปกลับมา อันนี้เอาอะไรคูณตลอดดี เก้าร้อย เท่าไหร่
เก้าร้อย
เก้าร้อยนี่เป็นสมการวงรีรีตามแกนอะไรครับ
เอเ
ทำไมถึงเดาว่ารีตามแกน x เพราะมันมาจากข้อเดิม ไหนลองเดาสิเดาใช้วิธีเดาสิ คิดนอกกรอบไปเลยเดาเลยเดาเลย อาจารย์ผมอธิบายไปดิอาจารย์ครับ นี่มันเก้าร้อยครับอาจารย์ ไอเนี่ยถ้าผมให้มันเป็นศูนย์เนี่ย ไอ x กำลังสองเนี่ย x ต้องเลขเยอะครับเพราะมันต้องคูณกับเก้าซึ่งมันน้อยครับ x มันต้องเยอะครับแต่ว่าเป็นกราฟที่มันแผ่ไปข้างๆตามแกน x x มันเยอะครับอาจารย์ เข้าใจเหตุผลไหม อ่า โอเคนะ อ่ะ และวงรีอ่ะมาดูเริ่มมันจะเข้าโจทย์อันแรกๆแล้วนะครับ ทุกตัวนะครับทุกตัวในเรื่องภาคตัดกรวยนะครับไม่ว่าจะเป็นวงกลมวงรีเนี่ยจะมีองค์ประกอบสำคัญก็คือวงรีเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า แกนเอกแกนโท นะครับ เซเว่นนำเรื่องวงรีไปใช้ก่อนเลยทำกล่องใส่ไข่ออนเซน นั่นนะคือกรอบมัน กล่องใส่ไข่ที่เซเว่นที่คุณเห็นนะมันเป็นกล่องพลาสติกนั่นนะคือแกนเอกแกนโทมัน พอดีเป๊ะเพราะว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้เซเว่นแม่งจ่ายต้นทุนสูงในการผลิตกล่องพลาสติกถูกป่ะถ้าจะถูกที่สุดก็คืออ่าโอเคอาจจะขยายนิดนึงมีข้างๆกันบุบกันอะไรก็ว่าไปนั่นแหละคือแกนเอกแกนโทของมัน นะครับก็คือกล่องใส่ไข่นั่นเองวงกลมถามว่ามีแกนเอกแกนโทไหมลูก ตอบมาเลยลองคิดไปคิดต่อไปไม่ต้องนิ่งเงียบอยู่ ว่าให้ละตอบไปเถอะ <laughs> ได้ไหม
ไม่มีครับ
เออมันไม่มีหรือบางคนก็บอกมีก็ได้อาจารย์แต่มันไม่จำเป็นนึกออกป่ะโอเคแล้วมาเดากันอะไรเรียกว่าแกนเอกอะไรเรียกว่าแกนโทเอา เรื่องของไข่มันจะมีด้านยาวกับด้านแบนคุณว่าอะไรน่าจะเรียกว่าแกนเอกหรือหน้าอะไรเนี่ยน่าจะเรียกว่าแกนโท
อันยาว
แค่นี้
แล้ว
แค่นี้
อะไรเราพยักหน้าทำไมเราถามว่ายาวหรือสั้น
ยาว
ยาวเรียกว่าแกน
เอเอ
ถูกป่ะ เออเป็นเซนส์ง่ายๆของมนุษย์ยาวกว่าเรียกเอกอะจบ อืม แกนเอกครับ นี่แกนโทครับ นี่แกนเอกครับนี่แกนโทครับ โอเคยัง อ่า วงรีมีลักษณะพิเศษนะวงกลมผมไม่ค่อยพูดหรอกนะวงรีมีลักษณะพิเศษคืออะไร ของวงรีก็คือจะมีจุดโฟกัส สองจุด ซึ่งระยะตรงนี้ นี่ถ้านี่คือเชือกดำๆนี่คือเชือก เนี่ยจะยาวเท่ากันตลอดทั้งวงรี คุณลากเส้นไปตรงไหนก็ตาม มีไหมที่โรงเรียนที่โรงเรียนน่ะเคยทำสื่อที่อาจารย์ให้ต่อตะปูสองตัวแล้วเอาเชือกลากระวงรีเคยเรียนป่ะ อาจารย์เคยให้เล่นสื่อตัวนี้ไหม อ่าเขาเอาตะปูตอกเลยเนาะคือมนุษย์เราแม่งโคตรฉลาดเลยอะ เรียนอย่างวันเนี้ยภาพตัดกลวยเรียนอย่างสองคนเนี้ย
ยังครับ
เอ้ายังไม่ได้เรียนเลยเหรอจริงป่ะ นี่น่านั่งยิ้มฟันยิ้มยิ้มแหง่เลยโอเคโอเคมาเรียนเทอมสองใช่ไหม อืมโอเค อ่าอ่า นิดนึงนิดนึง แต่เมื่อกี้ที่คุณเข้ามาสองคนเอ่อสี่คนเมื่อกี้ที่คุณเดาเรื่องสมการเมื่อกี้นี่คือหลักพื้นฐานของคณิตศาสตร์ไม่ว่าคุณจะเรียนด็อกเตอร์อะไรก็เป็นอย่างนั้น นึกออกไหมทีนี้ในเทอมสองเนี่ยที่เรียกว่าภาพตัดกรวยเนี่ย อ่ามันคือการเอากรวยมาตัดเอาช่างหัวมันเถอะแล้วมันตัดแล้วมันก็จะได้วงกลมวงรีอะไรตามภาพที่เห็นแล้วก็มีคนหัวใส หัวใสหรือยุ่งก็ไม่รู้เอามันมาทำเป็นสมการ นึกออกไหมเออก็ได้เป็นสมการเนี่ยอย่างที่คุณเห็นนะครับวงกลมเกิดจากอะไรวงกลมเกิดจากอันนี้ เขาจะหาจุด x y ไว้ มันมีจุดไหนไหมที่ไอ้ไอ้เนี่ยมันยาวเท่ากันตลอดเขาก็ลองหาดูมันจะเจอจุดนี้ เจอจุดนี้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 เจอโอ้โหเยอะเลย เยอะเลย แล้วก็บอกว่า ไอ้ก้านตรงเนี้ยเอามาเขียนเป็นสมการได้ไหม ไอ้ทำแบบนี้แม่งโคตรชาวบ้านเลยนึกออกปะเออเขียนเป็นสมการดีกว่ามันจะได้ถูกหลักคณิตศาสตร์เขาก็เลยบอกว่า หามาสักเส้นหนึ่ง ไอเนี่ยการหาความยาวของแท่งตรงเนี้ยบนกราฟเนี่ยเขาสอนว่าไงใช้วิชาของอะไร พิพิอะไร
พีทาโกรัส
พีทาโกรัสเออไอตรงนี้ค่า x ตรงนี้ค่า y อยากจะหาความยาวของแท่งนี้จับอะไรนะ จับ x ยกกำลังสองเลย บวก y ยกกำลังสองเลยต้องเท่ากับอะไร
อา
ต้องเท่ากับ
อา
อ่าต้องเท่ากับไอ้แท่งๆนี่แต่ใช้คำนี้มันก็ตลกถูกป่ะ เอออะไรวะแท่งๆนะเลยบอกเป็นรัศมีของวงกลม อืม นะครับแต่ว่าพีทาโกรัสเขาไม่ได้สอนแบบนี้พีทาโกรัสสอนว่า ด้านสั้นยกกำลังสองบวกด้านสั้นยกกำลังสองได้ด้านยาวยกกำลัง เห็นไหม เวลาจำสูตรเนี่ยผมใช้สูตรมันมันไม่ใช่สูตรที่มามาจากครูนะผมจะลดความเหลื่อมล้ำความไม่จำเป็นออกไปคุณจะไปจำทำไม a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ เออจะจำทำไมก็จำแค่ว่าสั้นกำลังสองบวกสั้นกำลังสองได้ยาวกำลังสองจบ ด้านอะไรก็ช่างหัวมัน นึกออกปะ เออ ก็อันนี้คือรัศมี ของนะครับ เขาก็เลยบอกว่าวงกลมรัศมีสิบหน่วย ลองหาสมการดิ วงกลมรัศมีสิบหน่วย นี่เลย x กำลังสอง y กำลังสองอะไรไม่รู้มึงยกกำลังไปเถอะแต่มึงสองตัวนี้บวกกันต้องได้อะไร รัศมีสิบหน่วย ใช่ป่ะ นี่คือวงกลม เห็นไหมอ่า เดี๋ยวนะครับ พอดกันได้ไหม ไม่ครูเราบอกว่าอ่าพอก่อนพอพอครับ เราบอกว่า